พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋า น้องเพชรจ๋า thank you คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงมันดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ จะไม่ไว้เอ็น และยังคงชัดเจน อย่างนั้น เจ๊ขี้ดัง <laughs> เจ๊ขี้ดังเราไปใส่ปากเจ้าของ <laughs> เพชร เค็มไหม <laughs> เค็มไหม ไร ว้าวไปเช็ดกระดาษทิชชู่เช็ดสิลูกไหน เอ้ยกระดาษทิชชู่นี่ไง ชู่เช็ดสิลูกอ่ะ เอาเช็ดอ่ะ เอาเช็ดเช็ดหน่อยค่ะเช็ดก่อนค่ะ เช็ดก่อนค่ะเช็ดน้ำมูกก่อน อ่านั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ ว้ายสั่งพอม <laughs> หมาหน่อยเอ้ย อ้าวนายแอลเติ้ล นายแอลมาแล้วน่ะ นายแอลมาแล้วสวัสดีค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนายแอลนะแย่
แม่แม่
แม่นี่บอกบอกว่าหิวมาใส่ตู้กันเลยตัวอยู่ข้างนอกใช่กินได้นะ น้ำขวด น้ำขวดเราเหลือไหมขวดใหญ่ขวดกลาง อยู่ในโรงรถอ่ะ น่าจะเหลืออยู่
เนี่ยอันเนี้ยเอามาจากของไหนเนี่ย
อ่ามันอยู่ในห้องย่านี่แหละ ค่อยเอามาห่มให้หลาน อืมอืมอืม
จากแล้วขาวตั้งสื่อไหม
เต
ไม่ยอมเราใส่เก่ง
บ่ อ๋อ
ใส่เก่งบ่
ต้องเยอะซักมือใช่ไหม
เอามือ
เวนิสเวนิสอะไรนี่อยู่ไหนล่ะไม่ได้ซื้อมาให้
เอาเป็นถุงเดี๋ยวมือหลังแม่ไปห่างยังมันซื้อมาเลย
เต
มันออกเบิ่ง
อ๋อเขาต้องแช่ไว้ก่อนมั้
บอลเขาไปกี่เล่นด่วนเนาะ
เต
รู้แล้วฟันมันตายเลย
ปั่นเครื่องเล็กว่ะ
แม่ค่ะ
จ้า แต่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  ตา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 หนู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 ตัวอะไรเนี่ย เอา หายไปเร็วแท้เมื่อกี้เนี่ยอยู่บนหัวหนูเนี่ย ใช่ไง สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
มีมีหัวหัว
ไม
มีพ่อง
ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน เอา โทรมาจากไหนล่ะลูกในเครื่องของยายเหรอ เครื่องของยายใช่ไหมใครโทรมาดูเลย ดูก่อน เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวนะ เอา ทำไมไม่เห็นล่ะคะ
คอยดูแล คอยดูไหม
อ๋อ จ้า เลย เห็นอะไรเห็นอะไรจ๊ะ จ้า อ๋อ ถั่วดินเหรอเอามาสิปิดมันมันของมีติของเจ้าอ่ะ มันมีอยู่บ่มันว่ามันเหมือดแล้ว โอเค อีหล่าเห็นอย่างอีหล่าโอ้ถ่ายรูปโอ้เอากล้องหอยถ่ายรูปคนนะ อัน โอเคคุยโทรศัพท์อยู่ลูกเอาเอาเอาสองปิดก็ได้จ้า
คอยดูคอยดูก่อน
เอาคอยดูก่อนใช่ไหม ยายรุนเหรอลูก ยายรุน เอาบอกทั่วดินเอาสองปิดเด้อเอามืออื่น จ้าเอามาส่งข่อยเฮียนนอกน้ำนี่ก็ได้ เฮียเฮียนเดี๋ยวให้ให้มียายรุนน่ะนะ ยายรุนนั่นเป็นผู้จัดการ
คุณเด็ก จะเกิด
บ่อ่าโอเคโอเคจ้าแค่นั้นก็เด้อดิคอยคอยไล่สดอยู่ จ้า
หนูหนูหนูแม่แม่
อ่าอ่าเจ้าเจ้าเจ้าส่งมาเราจะกระส่งข่อยส่งเขามาให้ข่อยพร้อม จ้าจ้า จ้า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 จากบาทแล้วก็ไล่มา โอเคโอเคจ้าจ้า